อะไรทำให้ชีวิตเราดีกว่าเมื่อวานนะครับ นี้ของคุณคิมจงวอนเขียนนะครับ แปลโดยคุณอัศยาอภิชนางกูลนะครับ สำนักพิมพ์ How to นะครับเพื่อนๆวันนี้ เราจะมาดูวิธีการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ ผมว่า เอ่อยุคสมัยเนี่ยเป็นยุคสมัยของการพัฒนาตัวเองเนาะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบฟังพอดแคสต์เนี่ยก็อาจจะ ยิ่งโดยเฉพาะที่คนที่ตามหลายช่องเนาะจะต้อง ชอบ ฟังอะไรที่มันจะทำให้เราพัฒนาขึ้นนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูกันนะว่า คุณคิมจงวอนเนี่ยเขา เขียนอะไรไว้บ้างนะครับ จริงๆคุณคิมจงวอนนะครับเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านมนุษยศาสตร์นะครับอันดับหนึ่งของเกาหลีเลยนะครับ ได้ตั้งคำถามแล้วก็ศึกษาเรื่องนี้มา มากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ จน พบหัวใจสำคัญนะก็คือในหนังสือเขาบอกว่ามีห้าส่วนนะครับ ก็คือมีสภาพแวดล้อมผู้คนเวลาคำพูด แล้วก็ความคิดนะครับ แต่วันนี้ ผมจะมาพูดถึงจุดเริ่มต้นก่อนนะเพื่อนๆว่าการจะเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเขาบอกนะ ในคำนำของสำนักพิมพ์เขาบอกนะครับว่าจริงๆความลับก็คือลึกๆแล้วครับ สมองของเราเกลียดการเปลี่ยนแปลงนะครับ ยิ่งเราลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเองแล้ว แบบหักดิบมากเท่าไหร่นะครับ สมองก็จะยิ่งต่อต้านหนักหน่วงขึ้นเท่านั้น ดังนั้นวิธีแก้เผ็ดสมองที่แนบเนียนที่สุดก็คือการแอบเปลี่ยนตัวเองวันละนิด เพื่อให้สมองจับผิดได้นั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะค่อยๆไปกันนะวันนี้ แต่วันนี้อาจจะมาน้อยหน่อยนะเพื่อนๆวันนี้ ผมอ่านได้น้อยหน่อยนะครับ โอเค แต่ก็จะพยายามกลั่นออกมานะครับ โอเคนะครับ เขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มต้นจากความมุ่งมั่น ซึ่งมีปัญญาเป็นตัวนำทางนะครับ เอ่อ เมื่อลดน้ำหนักจาก เก้าสิบห้า เหลือ หกสิบห้า กิโลกรัมเนี่ย เอ่อ คุณคิมจงวอนนะครับ เขาก็ยังคงรักษาน้ำหนักต่อเนื่องมาเป็นเวลา สามสิบ ปีนะครับ แน่นอนว่า มันต้องควบคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายอย่างจริงจังครับ ซึ่งคุณคิมจงวอนเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรเต็มที่อยู่แล้วนะครับ เรื่องออกกำลังกายก็เช่นกัน สมัยที่ยังเป็นพนักงานบริษัทเนี่ยเขาก็วิ่งทุกเช้านะ แล้วก็มีวินัยมากๆนะครับ แต่ว่าการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ก็ทำให้เขาได้รู้ความจริงว่า ทั้งทั้งที่เราออกกำลังกายอย่างหนักครับ เพื่อสร้างกล้ามเนื้อที่มองเห็นได้จากภายนอก แล้วเหตุใดเราจึงไม่ใส่ใจที่จะเปิดเผยกล้ามเนื้อภายใน ที่ดูแลจิตวิญญาณของเราบ้างนะครับ หมายถึง ในเมื่อเราสร้างกล้ามเนื้อสร้างร่างกายเราแล้วเนี่ยทำไมเราไม่ลองฝึกกล้ามเนื้อจิตใจบ้างนะครับ เขาบอกนะว่าโลกนี้มีการเปลี่ยนแปลงอยู่สองชนิดนะครับ เอ่อ ชนิดแรกคือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้เพียงมีความมุ่งมั่นตั้งใจ และชนิดที่สองก็คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้เมื่อมีปัญญาเป็นตัวนำทางนะครับ ไม่ว่าใครก็มีความมุ่งมั่นได้นะครับ แต่ว่าปัญญาจะเป็นสิ่งน้อย นะครับ น้อยที่น้อยคนจะมีนะครับ ทุกคนต่างใช้ความมุ่งมั่นเพื่อทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง แต่หากดูกันที่ผลลัพธ์ คนที่ได้ก็มักจะได้เสมอนะครับ ทว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากความมุ่งมั่นตั้งใจที่มีปัญญาเป็นตัวนำทางจะเป็นของเราเพียงคนเดียวนะครับ ไม่มีใครแย่งไปได้นะ คนเหล่านี้ครับมีความแตกต่างตั้งแต่ประกายในแววตาเลยนะครับ เพราะว่ามองโลกในมุมที่ต่างออกไปนะครับ ซึ่งความต่างเนี้ยได้ให้ของขวัญเป็นชีวิตที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้นะครับ คนที่ใช้ชีวิตเป็นเจ้าของพื้นที่ทั้งหมดด้วยการทำลายขอบเขตเป็นยังไงใช่ไหม เขาบอกจริงๆมัน วิธีการเปลี่ยนแปลงครับ มันสามารถทำได้ประมาณสามกระบวนการก็คือ หนึ่งครับ เปลี่ยนกฎทางสังคมให้เป็นไปตามที่เราต้องการครับ สองก็คือประยุกต์ใช้ระบบแล้วก็วัฒนธรรมองค์กรเพื่อสร้างความเป็นตัวเองนะครับ สามคือทำความเข้าใจกฎของพื้นที่ใหม่อย่างรวดเร็วแล้วก็ปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ คุณคิมจงวอนนะครับ เขาเรียกกฎนี้ว่า เอ่อ ผู้นิยมการเปลี่ยนแปลงที่มีความสุขนะครับ เขาบอกว่าพวกเขาประสบความสำเร็จและได้รับชัยชนะอย่างต่อเนื่อง เพราะรู้ว่าต้องทำอะไรเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตามที่ตัวเองต้องการนะครับ พวกเขาอยู่ในองค์กรแต่ว่าพัฒนาประสบการณ์การทำงานของตัวเองไปนอกเหนือองค์กรนะครับ แม้ว่าตัวจะอยู่ในพื้นที่หนึ่ง แต่ว่าความคิดที่ยืดหยุ่นแล้วก็ทักษะการปรับตัวเนี่ย ทำให้เป็นเจ้าของอีกพื้นที่หนึ่งด้วยนะครับ เอ่อ ต่อไปนี้ก็คือคำถามห้าข้อที่คนเหล่านี้ถามตัวเองซ้ำๆ ซึ่งเป็นคำถามที่มีพลังมากพอจะเปลี่ยนแปลงเราได้ทั้งชีวิตนะครับ ฉะนั้นจงถามคำถามตัวเองอย่างตรงๆไปตรงมานะครับ อย่างเช่น สิ่งต่างๆที่ทำในวันนี้ทำให้ชีวิตก้าวไปข้างหน้าหรือไม่นะครับ ฉันต้องการผลลัพธ์แบบไหน เหตุผลที่ต้องการสิ่งนั้นคืออะไร ต้องทำอะไรเพื่อให้สิ่งที่ต้องการเกิดขึ้นนะครับ ชีวิตของฉันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรจากกระบวนการนั้นนะครับ ต้องถามตัวเองตามนี้นะครับ ชีวิตจะเปลี่ยนเราไม่ใช่เราเปลี่ยนชีวิตนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำตามสิ่งที่คุณคิมจงวอนบอกนะ รับรองว่าเราจะเปลี่ยนตัวเองโดยที่ไม่รู้ตัวเลยนะครับ คนเราไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองง่ายๆหรอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลิกบุหรี่หรือว่าการลดน้ำหนักหรือว่าการเปลี่ยนเวลาเรียนนะครับ เป็นเรื่องยากที่ต้องใช้ความพยายามอย่างมาก แต่ถ้าเลือกใช้ชีวิตประจำวันที่เปลี่ยนไป เราจะมีชีวิตที่ต่างไปจากเดิมได้ไม่ยากนะครับ อ่ะ วันนี้เราจะมาลองดูนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่าอะไรที่ทำให้มนุษย์มีชีวิตต่างไปจากเดิมนะครับ จุดเริ่มต้นก็คือตอนแรกนะ เขาบอกว่า จริงๆเขาแนะนำ เขาอยากแนะนำใครคนหนึ่งให้เรารู้จักนะครับ เขาบอกว่า มีคนคนนี้เกิดในครอบครัวที่เติบโตในสภาพแวดล้อมที่ไม่น้อยหน้าใครนะ แต่ว่าคนเป็นคนไม่กล้าแสดงออกอ่ะ ไม่ ไม่ยืนหยัดในความคิดตัวเอง ทำให้ต้องเข้าเรียนในมหาลัยที่พ่อเขาต้องการนะครับ เรื่องราวก็ค่อนข้างจะคุ้นๆเนาะ <laughs> แล้วก็ไม่ ไม่ยืนหยัดในความคิดตัวเองครับ ก็ปล่อยไปตามพ่อ พ่อให้เรียนอะไรก็เรียนตามนั้น แล้วก็ จริงๆเขาบอกนะว่าคนเนี้ย ชื่อว่าวอล์ฟกังฟอนเกอเทนะครับ <laughs> คุ้นไหมเพื่อน เอ่อ คือเขาบอกว่า พรสวรรค์ของเขาอะจริงๆเขาอยากเป็นนักเขียนนะครับ แต่ว่าพ่อเขาเนี่ยอยากให้เขาเป็นทนาย เขาก็ฝืน เรียนเป็นทนาย แล้วก็ จบมหาลัยปุ๊บก็ ทำ เอ่อ เป็นทนายครับ ทำด้านกฎหมาย ซึ่งไม่ใช่ ไม่ใช่สิ่งที่เขาชอบเลยครับ เขาบอกว่าจริงๆเขาใช้ชีวิตเป็นทนายความระหว่างใช้ชีวิตที่ไม่ต้องการในแต่ละวันเนี่ย เขาก็ได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งโดยบังเอิญ แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นได้เปลี่ยนแปลงชีวิตเขาไปตลอดกาลครับ ผู้หญิงคนนั้นชื่อว่าชาร์ลอตบัฟนะครับ เอ่อหลังจากที่เกอเทได้พบเธอเนี่ยเขาเขียนเล่าประสบการณ์ความผิดหวังในรักแล้วก็จินตนาการออกมาเป็นนวนิยายนะครับ เรื่องแรกในชีวิตซึ่งสร้างชื่อเสียงให้เขาเป็นอย่างมาก ขณะที่ว่าชนชั้นสูงในยุโรปสมัยนั้นเนี่ยต่างเรียนภาษาเยอรมันเพื่อที่จะได้อ่านผลงานของเกอเทเลยนะครับ อีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่เกิดขึ้นกับเกอเทก็คือการที่ดยุคออกัสนะผู้นำวัย สิบแปด ปีของ สหรัฐ สาธารณรัฐไวมานะประเทศเยอรมัน ได้แต่งตั้งเขาขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีของไวมาครับขณะที่เกอเทมีอายุเพียงแค่ ยี่สิบหก ปีนะเกอเทได้เอาชนะข้อจำกัดทางชนชั้นและคว้าสถานะชนชั้นสูงในสังคมมาครองได้ด้วยตัวเองนะครับ จากชีวิตก่อนหน้าที่เขาไม่ไม่ไม่แม้แต่จะตัดสินใจอนาคตตัวเองได้ครับตอนนี้เขาเริ่ม เปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับไปราวกับพลิกฝ่ามือเลยนะครับเกอเทในฐานะนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ทุ่มเทให้กับธุรกิจแล้วก็งานที่ได้รับมอบหมาย ในสาธารณรัฐไวมานะครับจนกลายเป็นบุคคลสำคัญที่มีรายได้สูงอันดับสองของไวมานะครับ ปัญหาของเขาคือจริงๆแล้วมันไม่มีเวลาจดจ่องานเขียนซึ่งเป็นสิ่งที่เขาต้องการอย่างแท้จริงครับ จน สุดท้ายครับพอวันเกิดเขาในอายุสามสิบเจ็ดปีเนี่ยเกอเทก็เลยวางแผนที่จะหนีไปสู่โลกใหม่นะครับเพราะว่า เอ่อเขาเบื่อกับการที่อยู่ในสภาวะแช่แข็งนี้ตั้งแต่อายุยี่สิบแล้วนะ เอ่อเขาก็เลยขึ้นรถม้าไปอิตาลีนะครับเปลี่ยนไปใช้นามแฝงแล้วก็เปลี่ยนอาชีพตัวเองเป็นจิตรกรนะครับเกอเทได้สัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอีกหนผ่านการเดินทางเป็นเวลาครึ่งปีนะครับปีครึ่งนะครับ ความปรารถนาที่จะเดินบนเส้นทางนักเขียนจึงปะทุอีกครั้งนะครับผลงานที่เคยวางมือไปเพราะว่ายุ่งเนี่ย ก็ถูกออกมาปัดฝุ่นใหม่แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ ในระหว่างนั้นนะครับเกอเทมีชิลเลอร์นะซึ่งอายุน้อยกว่าเป็นเพื่อน เกอเทมีชิลเลอร์นะครับ ซึ่งอายุน้อยกว่าเป็นเพื่อนนะครับคอยปรึกษาหารือนอกจากนี้ชิลเลอร์ก็ยังมีบทบาทสำคัญในการกระตุ้นแล้วก็ให้กำลังใจเขานะครับจนจดจ่อกับฟาวส์นะครับผลงานชิ้นเอกที่เคยหยุดเขียนไปอีกครั้งนะครับ เกอเทก็เลยดึงเอาความสามารถที่ซ่อนอยู่ออกมาผ่านวิธีการต่างๆแล้วก็กลายเป็นนักเขียนชื่อดังระดับโลกที่ ไม่ว่าผมอ่านหนังสือเมื่อไหร่นะเพื่อนๆก็จะเจอชื่อเกอเทเนี่ยอยู่เสมอๆเลยนะครับเป็นนักเขียนที่ถูกหยิบยกมาบ่อยมากๆนะครับเขาบอกว่า แม้ว่าจุดเริ่มต้นของเขาจะไม่ราบรื่นนะแต่ว่าการฝันอยากเป็นนักเขียนตั้งแต่เด็กแต่ว่าพ่อไม่เห็นด้วยเนี่ย เขาก็เลยต้องทำอาชีพอื่นที่มันไม่ใช่ความปรารถนาของตัวเองครับเกอเทเป็นคนอ่อนแอแล้วก็อ่อนไหวง่ายนะเขาก็คิดใคร่ครวญซ้ำๆเรื่องจิตใจมนุษย์ แล้วก็เพื่อจะเติมเต็มจุดอ่อนของตัวเองนะครับในสภาวะเช่นนั้นไม่ว่าจะมีพรสวรรค์อะไรก็คงไม่สามารถดึงออกมาแสดงให้โลกเห็นได้ครับทว่าหลังจากเวลาผ่านไปเขาพอเขาเปลี่ยนสภาพแวดล้อมมาเพื่อนๆ คนที่พบเจอบ่อยๆวิธีคิดเอ่ยหรือว่าทัศนคติที่มีต่อภาษานะครับ มันก็ทำให้เขาจิตใจเข้มแข็งหลุดพ้นจากการเป็นคนที่ขาดความมุ่งมั่นซึ่งไม่แน่ใจกับอนาคตแล้วก็ใช้ชีวิตตามที่ตัวเองต้องการจริงๆอันนี้คือสิ่งที่ผู้เขียนอยากจะบอกเรานะครับก็คือ จริงๆแล้วสิ่งแวดล้อมมันสำคัญมากนะ อย่างเช่น ถ้าสมมุติผมว่าอย่างเช่นเราจะ เราจะลดน้ำหนักใช่ไหมเพื่อนๆ เราจะ เอ่อ เราจะลดน้ำหนัก เราจะไม่ ไม่กินของเยอะ แต่ว่า ไอ้สภาพแวดล้อมที่เราอยู่ เราอยู่ติดตู้เย็นอยู่ตลอดทั้งวันเงี้ย ผมว่ามันก็ยากนะที่จะลด ยกเว้นเพื่อนๆจะไม่ซื้ออะไรมาใส่ตู้เย็น นอกจากน้ำเปล่านะครับ โอเค มาดูกันต่อนะ เขาบอกนะว่าจริงๆอย่าเอาแต่ตะโกนสั่งตัวเองนะว่าให้เปลี่ยน จริงๆมันไม่ช่วยอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าให้มองคุณค่าที่ควรจะเปลี่ยน ถ้าเป็นเช่นนั้นไม่ว่าใครก็ เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไม่ยากนะครับ ทั้งนี้การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นได้เนี่ย เราจะต้องตระหนักถึงความจริงนะครับ ที่ว่าการเปลี่ยนแปลงไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องยากหรือว่าอะไรที่สร้างผลลัพธ์ยิ่งใหญ่นะครับ แต่ทำสิ่งที่คิดว่ามีความเป็นไปได้ในชีวิตจริง แล้วค่อยๆเลือกทำไปทีละอย่างก็พอนะครับ นี่คือคุณค่าที่เขากล่าวถึงนะ เช่น ถ้าสมมุติเริ่มอ้วน เราก็จะกังวลกับเรื่องจุกจิกใช่ไหม โดยไม่จำเป็น เข้าใจผิดกับคำพูด แล้วก็การกระทำของคนรัก แล้วสรุปว่าเธอไม่ชอบฉันเพราะอ้วนขึ้นเหรอ อะไรเงี้ย หรือว่าคิดว่าถ้ารักกันจริงถึงฉันจะอ้วนก็ต้องรักเหมือนเดิมสิ อะไรเงี้ยครับ เขาบอกว่าถ้าคิดตามหลักเหตุผลนะ มันเป็นเรื่องธรรมดาที่คนเราจะชอบคนที่มีสุขภาพดีแล้วก็ดูดีใช่ไหม เมื่อไม่สามารถควบคุมชีวิตตัวเองได้ เราก็จะเรียกร้องจากคนรอบข้างมากเกินไปนะครับ จนชีวิตไม่มีความสุข ดังนั้น ถ้าอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ เราต้องเลือกทางที่เป็นไปได้ แล้วก็ทำมันอย่างต่อเนื่องนะครับ ทั้งนี้สิ่งที่เป็นพื้นฐานเนี่ยมีอยู่สี่อย่างด้วยกัน ได้แก่ ดื่มและกินอาหารอย่างพอเหมาะนะครับ รวมถึงเลิกบุหรี่ เมื่อควบคุมสามอย่างนี้ได้แล้วเนี่ย สิ่งสุดท้ายที่ ต้องทำก็คือการออกกำลังกายให้เหมาะสมนะครับ มีสี่อย่างนะก็คือดื่มและดื่มหนึ่งนะครับ กินสองนะครับ ให้เหมาะสม สามก็คือเลิกบุหรี่นะครับ พอคุมทั้งสามอย่างเนี่ยก็ไปออกกำลังกาย ก็คือสี่อย่างที่เป็นพื้นฐานนะครับ เขาบอกว่าเมื่อเราเพลิดเพลินกับการกินอาหาร การดื่มเครื่องดื่มแต่พอดี แล้วก็ออกกำลังกาย ที่เหลือก็คือเลิกบุหรี่นะครับ สำหรับคนที่ติดบุหรี่เนาะ ถ้าเรามีชีวิตที่ปกติที่ควบคุมพื้นฐานทั้งสี่อย่างได้เนี่ย เพียงเท่านี้ชีวิตเราก็จะเปลี่ยนไปจนจำไม่ได้แล้วนะครับ อืม จริงๆมันดูเป็นเรื่องเบสิกนะเพื่อนๆ แต่ว่า ผมว่ามันก็อาจจะทำได้ยากเหมือนกันนะ โดยเฉพาะการกินนะ <laughs> แล้วก็การออกกำลังกายนะครับ เขาบอกว่าแล้วคุณจะพบกับคุณค่านะ ที่เขาบอกชีวิตที่ไม่ต้องพึ่งพาใครนะ อยู่ร่วมในสังคมได้อย่างผ่าเผยนะ มีสติ มีสมาธิมากขึ้น ไม่โกรธ หรือว่าโมโหง่ายกับเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นพร้อมกันเช่นนี้ เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมราวกับได้เกิดใหม่อีกครั้งนะครับ สุดท้ายครับ สิ่งจำเป็นสำหรับการเปลี่ยนแปลงก็คือการตั้งเป้าหมายเล็กๆในชีวิตนะ แล้วก็มุ่งมั่นทำจนสำเร็จโดยไม่ถอดใจไปซะก่อนนะครับ หากเราคาดเดาแล้วก็รับรู้ถึงคุณค่าที่จะได้รับจากการเปลี่ยนแปลงนะมันก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายนะครับ ไม่ต่างอะไรกับการเล่นโซเชียลมีเดียเลยทีเดียวนะครับ อีกเรื่องนึงก็คือเขาบอกว่าเขาแนะนำให้เปลี่ยนแนวคิดเรื่องเวลานะครับ เลยมองว่ามันเป็นพื้นที่ไม่ใช่ตัวเลขนะครับ ส่วนใหญ่เราจะชอบมองเวลาเป็นตัวเลขใช่ไหม แต่ว่า เขาบอกว่าถ้ามองเป็นพื้นที่เนี่ยจะทำให้เราสบายใจขึ้นอีกนิดนึง แล้วก็มั่นใจว่าฉันน่าจะทำได้นะครับ นี่ไม่ใช่การตื่นตอนตีสามเพื่อเริ่มต้นวันใหม่นะครับ แต่ว่าเป็นการเข้าไปในห้องที่มีชื่อว่าตีสาม แล้วก็สนุกกับกิจวัตรที่ตัวเองได้รับในตอนนั้นนะครับ มาทำให้ตัวเองมีชีวิตแบบนี้ผ่านสามเคล็ดลับกันนะ คือการตื่นตีสามที่เขายกมาพูดก็คือ เอ่อ เขาบอกว่าเขาเนี่ยตื่นตีสาม ขึ้นมาทำกิจกรรมที่เขาคิดว่าเป็นประโยชน์ คือว่าอ่านหนังสืออะไรเงี้ย แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าสมมุติเรามองให้มันเป็นตัวเลขว่าตีสามเนี่ย เราก็จะคิดว่ามัน มันยากที่จะทำใช่ไหมเพื่อนๆ แต่ว่าให้เราลองเปลี่ยนเป็นให้มองว่ามันเป็นพื้นที่ ก็คือ ไปในพื้นที่ตีสามกันเถอะนะ แล้วก็สนุกกับกิจวัตรที่เราวางเอาไว้ มันก็อาจจะทำได้ง่ายขึ้นนะครับ คราวนี้ เรามาดูเคล็ดลับสามข้อที่มันช่วยให้เราสามารถทำสิ่งที่ต้องการได้นะครับ อย่างเช่นการตื่นเช้าเนี่ยผมว่าใครหลายคนอยากทำนะ แต่ว่ามันดูทำยากเนาะ ยิ่งเฉพาะคนที่นอนดึกอย่างพวกเราๆนะครับ <laughs> หนึ่งก็คือจงหาคุณค่าให้เจอครับ สมมุติเวลาได้ยินคำว่าตีสามครับ หลายคนก็เข้าใจผิดว่าต้องทำถึงขนาดนั้นเลยเหรอใช่ไหม ไม่ใช่เรื่องที่ทุกคนจะทำได้หรอกนะ ซึ่งพอใจได้นะ แต่ว่าการเริ่มต้นวันตอนตีสามเนี่ยไม่ใช่ตัวเลือกที่ง่ายสำหรับคนที่ไม่มีอะไรให้ทำ แล้วก็ยากสำหรับคนที่มีอะไรให้ทำเยอะมากนะ หมายความว่า เวลาแล้วก็สภาพแวดล้อมเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับ สิ่งสำคัญคือมุมมองของเราที่มีต่อ เวลานะครับ แล้วก็สภาพแวดล้อมต่างหากครับ อะไรคือเหตุผลที่ทำให้เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ง่ายๆนะครับ การที่เราลังเลที่จะเริ่มต้นเนี่ยเป็นเพราะว่าไม่เห็นคุณค่าของการทุ่มเทเวลาแล้วก็พลังทั้งหมดไปกับมันครับ ดังนั้น คนที่เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ด้วยความปรารถนาอันแรงกล้าก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูง แล้วก็ค้นพบคุณค่าที่คนอื่นมองข้ามไปนะครับ ข้อสองนะ เอ่อ จงสร้างเส้นทางของตัวเองครับ หลังจากตื่นนอนตอนตีสามเนี่ย เขาก็จะชงกาแฟนะครับ แล้วก็เดินไปนั่งลงบนเก้าอี้ จากนั้นก็หลับตา เออ หลับตาดิ่งไปในห้วงความคิดนะครับ ในเวลาเช่นนี้ครับ เอ่อ ผู้เขียนบอกว่าเขาจะนึกถึงชายสูงวัยคนหนึ่ง ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้เขาเสมอ เหมือนแสงที่สาดเข้ามาในชีวิต พร้อมกับหยิบหนังสือของเกอเท่นะ เกอเท่อีกแล้วนะ มาอ่านซ้ำหลายหนเป็นสิบปี ขึ้นมาอ่านอีกครั้ง ระหว่างนั้น ถ้าเห็นถ้อยคำใดสะดุดตา ก็จะดีใจจนเก็บอาการไว้ไม่อยู่ <laughs> เขาบอกว่าช่วงเวลา สอง ชั่วโมงนาทีแห่งนั้นเนี่ย เขาจะได้ทั้งหัวข้อ แล้วก็แรงบันดาลใจในงานเขียน แล้วก็จดลงไปในสมุด ผมว่านี้สามารถนำไปปรับใช้ได้นะ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เป็นคนที่ต้องการอ่านหนังสือ ผมว่าอาจจะเปลี่ยนจากการ ขึ้นมาฝึกภาษาไหม หรือว่าอะไรก็ตามที่เพื่อนๆแบบอยากได้แรงบันดาลใจตอนเช้าเนาะ แต่ผมว่าการอ่านหนังสือผมว่าเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ดีนะ ดีในการที่จะทำเหมือนกันนะ ซึ่งผมก็คิดว่าอยากจะทำนะ แต่ว่าทุกวันนี้ก็ยัง ไม่ค่อยเป็นระเบียบ <laughs> ไม่ค่อย ไม่ค่อยไปตามกิจวัตรที่วางไว้เท่าไหร่ ก็เหมือนอย่างที่ลง Podcast ไม่ค่อยจะเนี่ย ไม่ค่อยจะทุกวันแล้วใช่ไหม <laughs> ก็จะพยายามลงให้ได้ทุกวันนะครับเพื่อนๆ ก็ ตื่นมาฟัง Podcast ก็ได้นะ เออ มันก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันนะครับ เขาบอกว่าถ้าไม่ได้ตื่นเช้านั่งลงบนเก้าอี้ แล้วก็ดำดิ่งไปในห้วงความคิดเนี่ย เขาก็คง ไม่ได้พบกับโลกที่อาจไม่ได้พบเจอเลยนะครับ แม้จะจากโลกนี้ไปแล้วก็ตาม เออ จริงนะ เขาบอกว่าเขาได้พบพบ เอ่อ ความรู้ที่อาจไม่ได้รู้ในชีวิตนี้ ได้เบาะแสที่จะใช้แก้ปัญหาที่ยังแก้ไม่ตก แล้วก็เดินไปในเส้นทางปรัชญานะ นับไม่ถ้วนที่มองเห็นอยู่ตรงหน้านะ การที่เราจะเข้าไปในห้องที่ชื่อว่าตีสามเนี่ยจำเป็นต้องต้องสร้างกิจวัตรของตัวเองขึ้นใส่ก่อน ข้อสาม ผมว่าเป็น หัวข้อที่น่ากลัวนะ แต่ อ่ะ ลองดู จงคิดถึงความตายอยู่เสมอนะครับ ทำไมใช่ไหม เขาบอกว่าเขาคิดว่าความตั้งใจเป็นสิ่งสำคัญมาก แม้ว่าเขาจะสุขภาพไม่ดี แต่ก็ไม่คิดที่จะหยุดเขียนหนังสือทุกวันครับ เขาไม่อาจมีข้ออ้างหรือว่าข้อแก้ตัวกับการเขียนหนังสือ เพราะสำหรับเขาแล้วสิ่งนี้คือเหตุผลของการมีชีวิตอยู่เลยนะครับ แม้ความตายจะมายืนอยู่ตรงหน้า สิ่งที่เขาเลือก ก็จะเป็นการเขียน ไม่ใช่การรักษาหรือการต่อชีวิตนะ เขาอยากใช้ชีวิตของตัวเองนะครับ อยากสร้างสรรค์ข้อความที่มีชีวิต แล้วก็เป็นแสงสว่างของใครสักคนนะครับ เขาบอกว่าถ้าสมมุติเราใช้ชีวิตโดยจดจำไว้เสมอนะว่าเราอาจตายเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ว่าชีวิตแบบใดย่อมต้องเปลี่ยนแปลงไป อะไรที่ทำได้ยากก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะ อืม อาจจะ อาจจะได้นะ <laughs> เขาบอกนะว่า ความจริงแล้วนะครับ เมื่อสามปีก่อนตอนกลับจากโรงพยาบาลหลังหมอบอกว่าเขาเป็นมะเร็งนะ เขายังมีแรงบันดาลใจแล้วก็เขียนหนังสือตามปกตินะครับ อืม โห ถ้าเป็นเราเนาะ ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นมะเร็งนี้เราจะยังเขียนหนังสืออยู่ไหม <laughs> เขาบอกว่าเพื่อลดความทรงจำเรื่องที่รู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งนะครับ ไปกับการแก้ไขงานเขียนครั้งแรกของเรา เมื่อนึกถึงความตายจะทำให้เราลงมือทำสิ่งที่รักที่สุดทันที เพราะว่าสิ่งที่คุณรักเนี่ยจะช่วยลบเลือนความทรงจำอันเจ็บปวดไปจนหมดสิ้นนะ อืม แม้ว่าตัวเขาจะหายไปแต่ว่าสีหมึกที่เขียนลงไปในกระดาษเนี่ยมันจะเหลืออยู่บนโลกนะครับ อืม แม้ตัวตายแต่ผลงานศิลปะยังอยู่นะ เออ ดังนั้นเวลาจะเลือกหรือว่าวางแผนสิ่งใดให้ลองถามตัวเองว่าถ้าใกล้ตายฉันจะยังทำสิ่งนี้อยู่ไหมนะครับ อืม คำถามนี้จะนำทางคุณไปยังคำตอบของชีวิต เออ ผมว่าอันนี้น่าคิดมากๆ น่าลองถามตัวเองนะ เออนะว่า ถ้า ถ้าสมมุติเรารู้ว่าเราเป็นมะเร็งแล้วเรา ใกล้จะไป เราจะยังทำสิ่งนี้อยู่ไหมนะครับ เราจะอยากทำอะไร เออ อันนี้มันอาจจะเป็น หนทางจะนำไปสู่คำตอบในการใช้ชีวิตได้นะครับ ลองดูนะครับเพื่อนๆ โอเค ต่อนะ เขาบอกว่า เอ่อ ถ้าไม่ใช่คนที่สร้างผลสำเร็จได้สูงสุดเมื่อเทียบกับเวลา แทนที่จะคิดแลกเปลี่ยนเงินตรากับเวลาเนี่ย ควรซื่อสัตย์กับความจริงในปัจจุบันที่มีชีวิตอยู่จะดีกว่านะครับ โดยทั่วไปแม้จะแลกเปลี่ยนเวลากับเงินได้ เราก็ยังไม่สามารถใช้ชีวิตที่มีคุณค่ามากพอที่จะ ซื้อเวลาได้นะครับ เขาบอกว่าถ้าต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นเนี่ย ต้องไปตั้งปณิธานไว้ว่าจะปฏิบัติต่อเวลาอันล้ำค่าอย่างไรดีครับ อย่างเป็นอย่างดีนะ <laughs> ไม่ใช่เป็นอย่างไรดี เขาบอกว่าเป็นเรื่องยากที่เราจะรู้สึกได้ถึงสิ่งที่มีค่าจริงๆนะ กว่าจะรู้ตัวอีกทีก็ต่อเมื่อสิ่งนั้นมันหายไปแล้วนะครับ เพราะว่าหมอบอกว่าอาจมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน เพราะเสียดายเวลาที่ผ่านมา เราจึงคิดอยากจะจ่ายเงินซื้อเวลาด้วยเหตุผลต่างๆนะครับ แต่ว่าสุดท้ายนะครับ คนที่ใช้เวลาได้คุ้มค่าที่สุด ก็คือคนที่เต็มที่กับชีวิตในทุกวัน นั่นก็คือเราต้องเต็มที่กับชีวิตในทุกๆวัน แม้กระทั่งตอนนี้ก็ตามนะครับ เป็นเรื่องยากนะที่เราจะรู้สึกได้ถึงสิ่งที่มีค่าจริงๆ กว่าจะรู้ตัว สิ่งนั้นก็หายไปแล้วนะครับ เพราะว่าคนแบบนี้ไม่สนใจหนึ่งวันของคนอื่นนะ แต่จะทุ่มเทไปกับหนึ่งวันของตัวเอง แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้เท่านั้น สิ่งสำคัญอันดับแรกก็คือการเลิกคิดว่าจะจ่ายเงินเพื่อซื้อเวลานะครับ แต่ว่าให้ใช้เวลาที่มีอยู่ในแต่ละวันให้คุ้มค่าชนิดที่คนอื่นมองคุณแล้วจะคิดในใจว่าถ้ามีชีวิตแบบนั้นได้ ฉันก็อยากจ่ายเงินเพื่อซื้อเวลานะ หากวันนี้คุณใช้ชีวิตด้วยหัวใจที่ล้ำค่ากว่าเงินครับ คุณจะค่อยๆเข้าใจว่าอะไรจำเป็นสำหรับชีวิตของคุณครับ แล้วก็คุณกำลังแสวงหาสิ่งใดนะ จงทิ้งความคิดที่ว่าจะจ่ายเงินเพื่อซื้อเวลานะครับ แต่จงใช้ชีวิตในแบบที่ต่อให้มีเงินมากมายแค่ไหนก็ซื้อชีวิตแบบนี้ไม่ได้ โอ้โหมากเลยนะครับ สุดท้ายเขาก็ทิ้งท้ายไว้นะครับว่า จงแสวงหาความพึงพอใจของตัวเอง นี่คือเคล็ดลับของการเปลี่ยนแปลงที่สมบูรณ์แบบนะครับ ความชอบใจของคนอื่นสุดท้ายก็จะจบสิ้น แต่ความชอบใจที่มีให้ตัวเองนั้นจะคงอยู่ตลอดไปนะครับ เออ อืม ให้ฟังเสียงหัวใจตัวเอง แล้วก็ทำตามที่ตัวเองเชื่อนะครับเพื่อนๆเขาบอกว่าคุณอาจจะคิดว่าต้องมีชีวิตที่สุขสบายเสียก่อนจึงจะผ่อนคลายได้ใช่ไหม แต่เขาบอกว่าลำดับก่อนหลังมันไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะ เพราะว่าคนที่มีชีวิตที่สุขสบายเนี่ยย่อมพบเจอบางอย่างบางช่วงที่ลำบากเช่นกันนะ เมื่อถึงเวลานั้นพวกเขาจะมองไปรอบตัวอย่างใจเย็นเพื่อค้นหาโอกาสแล้วก็ไขว่คว้าคืนวันดีๆไว้แล้วก็มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะครับ เขาบอกว่าพวกเขาเนี่ยมีกฎแห่งใจสามข้อที่ปฏิบัติตามเสมอ ไม่ใช่สิ ที่กลายเป็นความเคยชินในชีวิตต่างหากนะครับ ก็คือมีอยู่สามข้อนะ ข้อหนึ่งคือจงแสดงความขอบคุณเมื่อมีคนให้ของขวัญ เออ นี่ผม ผมว่ามันเป็นสิ่งที่เราอาจจะมองข้ามนะ ก็คือเขาบอกว่าอย่าคิดว่าการที่ได้รับของขวัญเป็นเรื่องธรรมดาหรือว่ามองผ่านไปง่ายๆนะครับ เขาบอกว่าของขวัญนี่มันไม่ใช่เป็นของขวัญที่เราให้กันเป็นเป็นกล่องนะ แต่ว่าแม้แต่ว่าอีเมลเนี่ยหรือว่าข้อความสั้นๆที่เราได้รับเนี่ยก็ถือว่าเป็นของขวัญนะ เขาก็เลยใช้หัวใจตอบกลับไปทุกครั้งนะครับ แต่ว่าบางครั้งบางคนที่ตอบกลับเขามานะ สั้นๆเพียงแค่ค่ะครับ หรือว่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับเนี่ย ซึ่งแน่นอนว่าตอบมาก็แค่นี้ก็รู้สึกดีแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าต่อให้ใจที่ให้ไปจะอบอุ่นเพียงไหนนะ แต่ถ้า มันไร้ประโยชน์ นะครับ ถ้าผู้รับเนี่ยรู้สึกเฉยชานะครับ จำไว้ว่าการตอบสั้นๆแค่ขอบคุณค่ะขอบคุณครับเนี่ย เท่ากับไม่มีใจที่อยากจะขอบคุณนะครับ ถ้าอยากสื่อสารความรู้สึกของตัวเองให้ได้ตามที่ต้องการเราควรใช้คำพูดแบบอื่น เออ ข้อสองคือมอบความรู้สึกอันล้ำค่าให้คนที่อยู่ข้างกายเสมอ อันนี้ผมชอบนะ เขาบอกว่า เราต้องเห็นคุณค่าของคนที่คอยอยู่เคียงข้างเราเสมอนะครับ ทั้ง ยามสุขแล้วก็ยามทุกข์นะ ยามรวยยามจนนะครับ ยามที่ชีวิตไปได้ดีแล้วก็ยามที่ชีวิตไม่ได้ดั่งใจนะครับ ไม่ว่าในวันที่ชีวิตดีหรือเศร้าครับ เราควรให้ความสำคัญกับคนที่เฝ้ามองเรา และคอยส่งสายตามาบอกว่าฉันอยากให้เธอมีความสุขนะนะครับ พวกเขาคือคนที่ควรขอบคุณมากที่สุด แล้วก็ปล่อยให้หลุดมือไปไม่ได้นะ เพียงมีคนที่เห็นค่าของเราเข้ามาในชีวิตเนี่ย เราก็เหมือนได้รับของขวัญที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ข้อสามคือสื่อสารความรู้สึกขอบคุณไปยังอีกฝ่ายจนกว่าเขาจะรับรู้นะครับ เขาบอกว่าสิ่งสำคัญคือความสม่ำเสมอแล้วก็จริงใจนะครับ เอ่อ แต่ไม่ว่าเราจะจริงใจแค่ไหน ถ้าสื่อสารไปถึงผู้รับไม่ได้เนี่ย มันก็หมดหวังใช่ไหม ความรู้สึกขอบคุณควรถูกส่งไปถึงอีกฝ่ายจนกว่าเขาจะรู้สึกได้นะครับ ความคิดที่ว่าทำถึงขนาดนี้แล้วคงพอได้แล้วแหละ แสดงให้เห็นว่า ไม่ใช่ความรู้สึกขอบคุณที่จริงใจตั้งแต่ต้นนะครับ เพราะว่าความรู้สึกขอบคุณเป็นสิ่งที่เริ่มต้นขึ้นเพื่อให้อีกฝ่ายพึงพอใจไม่ใช่เรานะครับ สำหรับบางคนเนี่ยทุกครั้งที่รู้สึกขอบคุณพวกเขาจะสื่อสารมันออกไปอย่างสุดหัวใจนะครับ เพื่อถ่ายทอดความรู้สึกไปยังบุคคลที่พวกเขารักนะครับ แล้วโลกจะเพิกเฉยต่อหัวใจที่สูงส่งอย่างนี้ได้ยังไงใช่ไหม โอกาสทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยมายืนตรงหน้าคนคนนั้น เพราะว่าโอกาสเองก็มีตาเช่นกันครับ รู้ว่าใครจะทำให้ตัวเองได้เปล่งประกายนะครับ มนุษย์มักทำตามความคิดดังนั้น เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เท่าที่เราสามารถย้ายจากความคิดไปสู่การลงมือทำได้นะครับ คิดง่ายทำยาก สิ่งที่ยากที่สุดในโลกนี้คือการทำตามที่คิดนะครับ จงรักคนที่เห็นคุณค่าของคุณ ความรักนั้นจะนำโอกาสที่ดีที่สุดมาให้นะครับ ผมว่าคำคมในเนี้ยมันดีนะ ในในเล่มนี้เนาะ โอเค วันนี้เราก็ไปกันแค่นี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวอีกห้าข้อห้าตอน อีกเพิ่มอีกห้าตอนนะครับ เราก็จะมาค่อยๆเล่ากันต่อไปนะครับ ซึ่งก็เหมือนเดิมนะ ผมจะหยิบบางท่อนบางส่วนเท่านั้น ที่ผมชอบนะ สำหรับใครที่ต้องการข้อมูลละเอียดเต็มๆเนี่ย สามารถไปซื้อกันได้นะครับ หนังสือชื่อว่าอะไรทำให้ชีวิตเราดีกว่าเมื่อวานนะครับ โอเค วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ คลิปหน้าคลิปถัดไป สำหรับนี้ไปก่อน สวัสดีครับ